อะ
นะครับ
มาทำอะไร
มาแขวนโคม กดเบิ่ง
สวยมาก
แขวนโคมเมืองลำพูน ลานหยังก่อ พระแม่จามเทวี อันดับแรก ไปบูชาโคมมา 79 บาท มาเขียนชื่อ
เขียนกี่ชื่อนะ
พร้อมครอบครัว
มาพร้อมกับสายฝนบ่
เขียนชื่อเรียบร้อย เดี๋ยวไปแขวนโคมกันเลยครับ อาวุธ นี่อาวุธปานเขมร ถือไม้ปานเขมร มา แขวนโคม โอ้
โอ้ยเนาะ มือนี่เนาะ
เอ้า ลืมตะขอ เดี๋ยวเราตะขอก่อน
โอ้ย ลืมหน้าลืมหลัง เงือดไหล เอาคุณไปแล้วพี่น้อง คนยังมาขี้ลืมแท้ เบิ่งความงามของโคมไฟ อ่ะ
มาแล้ว
มาแล้วบัดนี้ มาแล้ว
เบิดงานมีสองคน <laughs> ฝนตกบ่มีผู้ใดมา อันนี้ก็พระนางจามเทวี
พระนางจามเทวีแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ สาธุ ฝนตกอาจจะบ่เห็นแน่นะจ๊ะค่ะ เบิ่งค่ะ อันนี้ความ ไอ้โคมมันบ่ทันหลายเด้อจ้ะ เพราะว่าคนยังบ่มาหลาย เพิ่นเพิ่งเปิดงาน
อธิษฐานแล้วก็แขวนเลย
ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นสิมีทุกปี
ครับ เรียบร้อย
จ้ะ
อธิษฐานพร้อม
เนี่ย โคมบ่ทันหลายปาน ถ้าหลายมันสิงามกว่านี้ค่ะ นี่
วันที่เท่าไหร่ก่อน วันที่